ตกใจหมดเลย
บอกบอกบอกสำนักงานนิติออกมาก่อนนะเปลี่ยน ตอนนี้แผ่นดินไหว
ตอนไปอยู่ที่โล่งๆสบายๆนะเปียนไปไหวเปียนไปอยู่ที่โล่งๆนะเปียน
แจ้งจุดตรวจหน่อยนะเปลี่ยนแผ่นดินไหวเปลี่ยน
ดูครับ ไอแผ่นดินไหวครับแผ่นดินไหว
โอ้ยไหวจริงอ่ะยังโยกอยู่เลยหาที่กว้างดีกว่าพี่
โอ้
หาที่โล่งดีกว่า
ดูครับดูรถโยกครับ รถโยกครับแผ่นดินไหวครับ ดูครับดูครับ หนักครับหนักหนัก
รอรอ ต้องรอรอมันอันนี้ก่อน
ไม่ไปผมอยู่ใต้ตึกนี่แหละ
เพราะว่าทำไมแบบเวียนเวียนหัว
โอ้ผมหน้าผมหน้าหน้ามืดตะกี้พี่ เฮ้ยอันนั้นมันแตกเลยนี่
อะไรครับ
มันแตกออกเลยนะ
คนด้วยน้ำน่ะ
เนี่ยแผ่นนั้นหลุดออกเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
หนักนะโอ้ย
โหไหวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูข่าวดีกว่า ใช่ไหม
ประเทศนี่นั่นมีคนห้อยอยู่นะมีคนห้อยอยู่อ่ะ
คนห้อยอยู่ด้วย
มีคนห้อยอยู่อ่ะ
โอ้โห
แน่แน่แน่คนห้อยอยู่นะ
บอกให้หาที่ที่ปลอดภัยที่สุด
มีคนห้อยอยู่อ่ะ แผ่นดินไหว โอ้แตกหมดแล้วนะ
เฮ้ย หนักมาก
ไม่รอดไม่รอด
เฮ้ย